ขอบคุณทุกคนที่ช่วยส่งดาวนะวันนี้เราทำ Star Party สำเร็จอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าไงคะลูก เป่าอ่ะหนูเป่าอ่ะเมื่อกี้หนูเป่าเหรอ ฮะ เมื่อกี้หนูเป่าอ่ะลูก <coughs> คุณอารยาส่งดาวมาให้เรา500ดวงบอก Happy Valentine Day ค่ะ มีใครไปจดทะเบียนสมรสมั่งไหมวันนี้ พ่อก็ใส่เสื้อเหมือนลูกสาวนะดูสิเห็นไหม ลายเดียวกันเลย <coughs> ไม่เหลียลูกตกกระปรก
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวรู้ทำอย่างนี้ เอาจริงไหมล่ะ
อัญญาพูดเสือหน่อยได้ไหมลูก เตือเสือไหนพูดสิ
นี่ ให้เขาดูอันนี้ให้เขาดูอันนี้
เสืออันนี้อะไร นี่ ไหนพูดสิ อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร ไหนพูดสิเสือ พูดก่อน พูดก่อนอัญญาเสือ ไอวามาแล้ว ไอวาพูดหน่อยสิลูก
กระโปรงติดจักแร้พ่อ
ไหนอ้อแอ